นมัสสุรัตนัตยสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่จงมีแด่พระรัตนตรัย แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายผู้ที่ใคร่ธรรม ทั้งผู้ใหม่ผู้เก่านะ ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระอีกวันหนึ่งคือวันพระแรมแปดค่ำ ถ้าเป็นเดือนสิบโยมทั้งหลาย ก็ตรงกับวันที่เจ็ด ตุลาคมวันจันทร์ ก็ ใกล้เข้าพรรษาก็จะออกเพราะว่าพรรษานี่ก็เหลือประมาณอีกเดือนหนึ่งก็ออกโยมทั้งหลายเนาะก็ยัง นะ วันที่แปดแล้ว วันที่วันที่เจ็ดแล้ว
วันนี้วันที่แปดแล้วครับ
อ่าวันนี้ที่แปดนะโยมนะวันที่แปดตุลาคมอ๋ออ่าตรงแปดตุลาคมตรงกับวันจันทร์ วันจันทร์ก็ แรมแปดค่ำทั้งหลาย ก็ เป็นการที่ว่า ก็ใกล้จะออกพรรษาแล้วก็ดูเราทุกคนก็ยังมารักษาศีลอุโบสถแล้วก็มีการถวายทานกัน ปกติประจำวันของพระที่เข้าพรรษาก็มากบ้างน้อยบ้างไม่เป็นไรทั้งหลายก็ถือว่าที่นี่ได้อาศัยแรงศรัทธาของญาติโยมทั้งหลายที่มาถวายก่อนไปแล้วโยมทั้งหลายคนที่เข้ามาบวชหรือว่าคนที่ลูกศิษย์เก่าๆลูกศิษย์ใหม่ๆทุกคนก็ เอาข้าวสารอาหารแห้งมาถวายไว้ที่เขาฤาษีโคน้ำ ทุกอย่างทั้งหลายก็ได้อาศัยนั้นมา เลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรมที่เขาฤาษีนี้ถือว่าเป็นหลวงพ่อฟื้นท่าน ท่านทำเอาไว้อย่างนี้โยมทั้งหลาย เพราะว่าท่านวางรากฐานเอาไว้ถือว่าทุกคนก็มาอนุเคราะห์ค้ำจุนพระศาสนาโยมเพราะว่า ชีวิตของนักบวชนั้น ถ้าไม่มีอุบาสกอุบาสิกาทางบ้านโยมทั้งหลายก็ลำบากนะเพราะว่าผู้ที่เข้าเข้าใกล้พระรัตนตรัยอุบาสกะ อุบาสกะอุบาสิกาโยมทั้งหลาย การเรียกผู้ที่เข้าใกล้พระรัตนตรัย นะคอยสนับสนุนอยู่ข้างหลังหรือว่ามาอยู่ที่วัดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ได้อุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนาแล้วก็ เพราะฉะนั้นจึงถ้าไม่มีเหล่านี้ก็ลำบากศาสนาก็ตั้งอยู่ไม่ได้ คำสอนของนักปราชญ์ก็จะหายไปโยมทั้งหลายก็น่าเสียดายว่าพระเจ้าของเราทุกๆพระองค์ก็จะตรัสรู้ธรรมได้ ก็นานนักหนาโยมนะอย่างว่าคนอย่างพระพุทธเจ้าที่สร้างบารมีปัญญาธิกะ หลังจากลงพยากรณ์แล้วก็จะสร้างสี่อสงไขยแสนมหากัป ถ้าเป็น วิริยะที่ศรัทธาธิกะวิริยะธิกะ ก็จะแตกต่างไปแปดอสงไขยแสนมหากัปที่หกอสงไขยแสนมหากัปจะแตกต่างไป นั่นคือหลังจากพยากรณ์โยมทั้งหลายนะปัญญาธิกะก็ถือว่าหนาไวที่สุดก็สี่อสงไขยแสนมหากัปถือว่าไวที่สุดแต่ว่าสร้างมาก่อนแล้วรวมก็เป็นทั้งหมดยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป นะรวมทั้งหมดเลย ถ้าระดับปัญญาธิกะถ้าเป็นศรัทธาธิกะวิริยะธิกะก็จะแตกต่างกันไปนะเพราะฉะนั้น พุทธเจ้าของเราจะมีสามอ่าสามรูปแบบ คือปัญญาขึ้นหน้า อย่างพระเจ้าของเราในวันนี้องค์ปัจจุบันปัญญาขึ้นหน้านะถามว่าศรัทธาธิกะมีปัญญาไม่มีแต่ว่ามีศรัทธาขึ้นหน้าปัญญาตามหลัง แล้วก็วิริยะธิกะเหมือนกันมีความเพียรขึ้นหน้าปัญญาก็ตามหลังเนี่ยอย่างทั้งหลายนะจึงแตกต่างกันลักษณะนี้แต่ว่าตรัสรู้ธรรมเหมือนกันนะผลสัตว์หรือสัตว์เหมือนกันปัญญาตรัสรู้ธรรมเหมือนกันหมด แล้วก็ อายุขัยแตกต่างกันเพราะว่าอายุขัยสัตว์ก็จะแตกต่างตรงนี้ที่คนมีบุญมากก็อายุขัยมากคนมีบุญน้อยก็อายุขัยน้อยอย่างพวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นคนที่มีบุญน้อย นะอายุขัยสัตว์จริงๆประมาณร้อยปีเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้ก็ไม่ถึงร้อยปีแล้วโยมทั้งหลายนะเพราะว่าลดลงมาเลย ประมาณเจ็ดสิบห้าปีหรือแปดสิบปีก็ตายหรือว่าเดี๋ยวนี้ยิ่งวัยใหญ่อยู่ทั้งหลายเพราะเครื่องฆ่าตัวตายมันเยอะนะลดราคาลงแพงเป็นเครื่องฆ่าตัวตายนะโยมนะอย่าได้ประมาททุกคนทุกคนนะคือรถมาคันดีใจนั่นแหละเครื่องฆ่าตัวตายของเราแหละทุกคนนะเพราะว่า เรามีเครื่องฆ่าตัวตายที่ราคาแพงที่สุดคือรถนะ ต้องอย่าได้ประมาทแล้วว่า กรรมของเราที่กิโลโกสัตว์โลกไปตามกรรมเลยเพราะฉะนั้นกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เป็นต่างๆกันแต่เราก็ ให้มีสติเข้าไว้โยมพระเจ้าบอกว่าที่ตรัสไว้หลังนิพพานโยมก่อนจะนิพพาน ทรงตรัสคำสุดท้ายคือเป็นผู้ไม่ประมาทนะสั่งภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะอย่าเธอทั้งหลายอย่าได้ประมาท จงทางจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนะ อายังตถาคตาตาปชินาวาจานี้เป็นพระวาจามีในคำสุดท้ายของตถาคตเจ้า พอฉันตรัสคำนี้แล้วก็ไม่ตรัสคำไหนอีกเลยนายโยมทั้งหลาย แล้วก็เข้า สู่นิพพานหลังจากนั้นไปโยมทั้งหลายไม่พูดอีกเลยไม่ตรัสอีกเลย อ่าทรงแสดงธรรมมาสี่สิบห้าพรรษา สี่สิบห้าพรรษาโยมทั้งหลาย แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ทรงแสดงธรรมมา มันรวมลงความไม่ประมาทนะ ความไม่ประมาทโยมทั้งหลาย คนประมาทเป็นคนที่ตายแล้ว คนไม่ประมาทเป็นคนที่ไม่ตายโยมทั้งหลาย เอ๊ะมันแปลกไปแล้วคนเราโยมทั้งหลายจะเกิดมาร้อยปีก็ตามถ้ายังเป็นผู้ประมาทประมาทคือเป็นคนที่ขาดสติ ไม่มีสติโยมทั้งหลายเป็นโมหะหลงโลภะโทสะโมหะเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือน เป็นคนขาดสติเนี่ยเป็นคนที่ตายแล้ว เพราะเหตุใดเพราะว่า จะเกิดมาร้อยปีเกิดมาพันปีเกิดมาแสนปีเขาก็เป็นคนที่ตายแล้วโยมเพราะอายุคนในโยมทั้งแสนปีนะเป็นกัปๆนะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ประมาทนะโยมเท่ากับคนนั้นตายแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าเขาอยู่ในหนทางที่ตาย เพราะคนประมาทเป็นคนหนทางที่ตายเพราะว่า อ่าคนที่ประมาทนั้นจะต้องเกิดเป็นธรรมดาแก่เป็นธรรมดาเจ็บธรรมดาตายเป็นธรรมดา จะต้องได้ขันธ์ห้าตลอดไป ขันธ์ห้าก็อาจจะได้แล้วแต่จะได้ ถ้าขันธ์ห้ากุศลกรรมก็ เกิดเป็นสมบัติเทวดาพรหมถ้าเกิดเป็นว่าได้ขันธ์ห้าอกุศลกรรมก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกในอย่างทั้งหลายจะแตกต่างไปในสามสิบเอ็ดภูมิ นรกสี่มนุษย์หนึ่งเทวดาหกรูปภพสิบหกแล้วก็อรูปภพสี่เลยทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพวกนี้ขันธ์ห้าขันธ์สี่ขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวก็คือว่าขันธ์ทั้งหมดแหละโยมขันธ์เหล่านี้ก็ถือว่ามีความเกิดเป็นธรรมดามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาสำหรับคนที่เป็นโมหะ นะคนที่เป็นโมหะคือหลงเนี่ยโยมทั้งหลายจะได้ขันธ์ห้าเหล่านี้ตลอดเวลา ไม่มีพลาดเลยโยมทั้งหลาย ถึงไม่อยากเกิดก็ต้องเกิดถึงไม่อยากตายก็ต้องตายไม่อยากแก่ก็ต้องแก่ไม่อยากเจ็บก็ต้องเจ็บไม่ต้องไม่อยากตายก็ต้องตายเพราะว่าเป็นธรรมดาของขันธ์เขา บวกกับกรรมที่เขาทำเอาไว้อายุสั้นอายุยาวอายุยืนแล้วแต่อยู่ทั้งหลายเนี่ย นี่คือว่าเป็นผู้ประมาทลักษณะอย่างนี้จึงว่าเป็นคนที่ตายแล้วเกิดมาพันปีร้อยปีแสนปีก็ถือว่าคนนั้นตายแล้วเป็นอยู่ในหนทางที่ตายตลอดเวลานี่อยู่ทั้งหลาย เนี่ยเรียกว่าคนประมาทคือคนที่ตายแล้ว นะ ลักษณะนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงคือได้อธิบายจริงๆพูดได้มากกว่านี้แต่ว่าพูดได้พอสมควรคือสังเขปสังเขปเข้าไป อ่าคนไม่ประมาทเป็นคนที่ไม่ตายยังไงอย่างไรเออ คนที่เป็นสติอ่าเป็นคนที่ไม่ตายเพราะว่าคนคนนั้นเขาจะกำลังดำเนินไปในหนทางที่ไม่ตายคือนิพพาน นะพระเจ้าบอกว่าโอมาว่าน้ำแม่น้ำสี่สาย ในประเทศอินเดียโยมมีแม่น้ำใหญ่อยู่สี่สายนะแม่น้ำใหญ่อยู่สี่สายในประเทศอินเดีย นะมีมหีมชุยมุนา แต่ฉันจำเป็นสองสายมันมีมีมหียมุนาแล้วก็ อะไรมีอยู่สี่สายที่ใหญ่ๆโยม แม่น้ำสี่สายเนี่ยโยมทั้งหลายในประเทศไทยเราก็แควสี่แควเปียงวังยมน่าน ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลลงสู่ทะเลเหมือนกันนะกี่สายกี่สายก็ไหลลงสู่ทะเลเหมือนกันโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นทะเลเหมือนนิพพาน ทะเลเหมือนนิพพานอุปมาอย่างนั้นนะประเทศอินเดียก็เหมือนกันโยมทั้งหลายแม่น้ำสี่สายของเขาก็ลงทะเลเหมือนกัน นะเพราะว่าน้ำทุกชนิดก็ต้องลงทะเลหมด เพราะว่าทีนี้ก็ทะเลนั้นจะรวมลงอยู่ที่หมดเลยนะนี้ คนที่ไม่ประมาทก็เหมือนอุปมาเหมือนแม่น้ำโยมทั้งหลายแม่น้ำเนี่ยปิงวังยมน่านเนี่ยนครสวรรค์เนี่ยแม่น้ำโพและปากน้ำโพเนี่ย เรียกไปเรียกมาเป็นปากน้ำโพจริงๆเรียกปากน้ำโพ คือปิงวังยมน่านมาโผล่กันที่ปากน้ำโพเรียกว่าเลยเรียกว่าเป็นปากน้ำโพ ทีนี้เรียกนานไปเรียกมาเรียกเพี้ยนเป็นว่าปากน้ำโพเนี่ยโยมทั้งหลายนะลักษณะนี้โยมทั้งหลายฉะนั้นจึงว่าเนี่ยปากน้ำโพหรือปากน้ำโพเนี่ย ปิงวังยมน่านมารวมกันที่นั่นแล้วก็ไหลลงไปสู่ทะเลแต่ว่าแม่น้ำไหลลงสู่ทะเลโยมก็จะถือทะเลช้าไวบ้างเป็นธรรมดานะเพราะอะไรชาวบ้านขุดคลองมาหลายคลองหลายแควแล้วขุดไปขุดมาโอ้โหน้ำลงก็วนไปวนมาน้ำไปทางโน้นบ้างไปทางนี้มั่งไปขึ้นเขาลงท่าไปทั่วหมดเลยทั้งหลายจนกว่าลงทะเลเลยนาน บางทีก็ไปตรงเลยบางทีก็แยกไปฉันใดฉันนั้นโยมทั้งหลายเราเนี่ยโยมทั้งหลาย เมื่อเราเริ่มเจริญสติปัฏฐานสี่เราเริ่มปฏิบัติธรรมเนี่ยนั่นแหละคนนั้นเริ่มมีสติแล้ว คนที่เริ่มมีสติอยู่ทั้งหลายอ่าเริ่มอยู่ในหนทางที่ไม่ตายแต่ว่ายังต้องตายไม่ตายแต่ว่าเขาดำเนินไปสู่หนทางที่ไม่ตายแต่ว่าช้าบ้างไวบ้างถ้าเกิดโยมโชคดีอ่าเป็นโสดาบันจะเกิดอย่างมากก็เจ็ดชาติ เนี่ยโยมจัตุจัตุปรมะเขาเรียกว่าจะเกิดมาเจ็ดชาตินะว่าถ้าจะโกลังโกร่างก็ ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรว่าพระเจ้าบอกตัดไม่เกินเจ็ดชาติ ไม่เกินเจ็ดชาติ นะนี่คือโสดาบัน นะแบบสบายสบายนะ ถ้าคนที่ไวๆก็ชาติเดียวโสดาบันก็มีนะชาติเดียวก็มี เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าสกทาคามีแล้วสกะคือสกินคือข่าวเดียวจะเกิดมาแค่ข่าวเดียวคือชาติเดียว นะนิพพานเลย ถ้าอนาคามีล่ะอนาคามีไม่ไม่เกิดในมนุษย์สมบัติแล้วโยมทั้งหลายเกิดในสุทธาวาสคือชั้นพรหมเลย พรหมก็แตกต่างกันไปเออพรหมก็มีทั้งห้ามีทั้งหลายชั้นโยม นะ ห้าชั้นและเจ็ดชั้น นะก็แบ่งกันไปตามอินทรีย์ของของพรหมนะแต่ว่านิพพานที่นั่นเลยไม่ต้องกลับมาเป็นมนุษย์สมบัติอีกต่อไป นะนิพพานเป็นชั้นสุทธาวาสเลยนะอยู่นะเพราะชั้นสุทธาวาสนั้นเป็นของอนาคามีเฉพาะ เพราะว่าพรหมอื่นก็เกิดชั้นสุทธาวาสไม่ได้นอกจากอนาคามีเท่านั้น มีเอวาตาว่าเท่านั้นโยมทั้งหลายนะเออเนี่ยนี่นี่นี่เรียกว่านี่คือความต่าง นะแล้วถ้าพระอรหันต์น่ะไม่ต้องอีกเลยโยมจบชาตินั้นเป็นเขาเรียกว่า สังโยชน์สิ้นหมดเลย สังโยชน์สิบสิ้นเกลี้ยงเลยทั้งหลายเป็น เรียกว่าสังโยชน์สิบทั้งหมดแล้วก็เป็นพระอรหันต์จบพรหมจรรย์แล้วไม่ต้องเกิดต่อไปนิพพานเนี่ยอยู่ทั้งหลายจึงเป็นคนไม่ประมาทแท้ๆคือพระอรหันต์ โสดาบันก็ยังประมาทอยู่สกทาคามีก็ยังประมาทอยู่อนาคามีก็ยังประมาทอยู่แต่ว่า เขานั้น ประมาทน้อยแล้วตกกระแสไปแล้วโยมทั้งหลายจะเกิดอย่างมากเจ็ดชาติหรือว่าชาติเดียวหรือว่า ไม่เกิดโลกมนุษย์สมบัติเนี่ยโยมทั้งหลายแต่ว่าถ้าเรามีสติธรรมดาล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยโยมให้ทานรักษาศีลฟังธรรมเนี่ยนะ เรียกว่าโลกิยะสติอย่างเงี้ยโยมทั้งหลายอย่างนี้ยังเป็นสติธรรมดานะเพราะว่าจิตที่เป็นกุศลกรรมโยมจิตที่ทำคุณงามความดีคนทุกคนโยมทั้งหลาย เป็นมีสติประกอบหมดเลยโยมคิดว่าเราจะทำบุญคิดว่าจะจะให้จะรักษาศีลคิดว่าจะฟังธรรมเนี่ยโยมคิดอย่างเงี้ยแต่มันมีเราอะนะมีเรา เราทำโน่นเราทำนี่เราทำประกอบคุณงามความดีเชื่อโลกนี้มีเชื่อโลกหน้ามีอย่างเงี้ยมีเราแบบเนี้ยเป็นสติโลกิยะนะ ยังเป็นผู้ประมาทอยู่ก็จริงแต่ว่าเขาเกิดในสุคติภูมิบ้างไม่เกิดในสุคติภูมิบ้างไม่แน่นอนโยมทั้งหลาย นะ อ่าอาตมาภาพเคยไปแปลในธรรมบท อ่า เป็นพรานเป็นพรานฆ่าเนื้อ โยมทั้งหลายแต่ว่าชาติที่แล้วน้องโยมว่าเขาเกิดในพระเจ้าองค์หนึ่งสมัยพระเจ้าหนึ่งตระกูลของเขาทั้งตระกูลโยมทั้งหลายเขามีฐานะ เป็นคนรวยบ้านนอก เป็นคนรวยบ้านนอกมีเงินอยู่เก้าโกด มีเงินอยู่เก้าโกดหรือเจ็ดโกดอยู่ทั้งหลายเป็นคนเศรษฐีบ้านนอกนะแล้วก็เขาศรัทธาในศาสนาพุทธเขาก็สร้างพระเจดีย์ สร้างพระเจดีย์ด้วยเงินของตัวเองมาแล้วก็ชักชวนชาวบ้านร่วมช่วยกันสร้างเรื่องสร้างพระเจดีย์ พอสร้างเจดีย์จบทั้งหลายก็ อ่า เนี่ยก็ โททายกทายิกาทั้งหลายมาช่วยกันสร้างก็ต้องการคนเป็นใหญ่ที่เจดีย์เขาเรียกว่าต้องการผู้ที่ดูแลพระเจดีย์นะแต่ว่ามีเศรษฐีบ้านในเมืองมีคนหนึ่งมีมีทรัพย์ถึงสี่สิบห้าโกฏมีห้าสิบมีทรัพย์สี่สิบห้าโกฏเป็นเศรษฐีในเมือง ไม่เคยร่วมสร้างมาตั้งแต่ครั้งแรกแต่ว่าจะมาให้สตางค์ครั้งเดียวคือครั้งสุดท้าย นี่ทั้งหลายนะ หวังว่าจะเป็นใหญ่ที่นั่นแต่ว่า เศรษฐีบ้านนอกเอ๊ถ้าเกิดเราสู้กับเขาด้วยเงินเราก็สู้เขาไม่ได้ เราให้โกดนึงเขาก็จะให้สองโกด เราให้สามโกดเขาจะให้สี่โกดขึ้นไปเรื่อยเราให้ห้าโกดสุดท้ายเงินเราก็หมด เขามีเงินมากกว่าเรา อย่างนั้นเลยก็คิดขึ้นมาว่า ประกาศเลยว่า ข้าพเจ้าพร้อมด้วยลูกด้วยเมีย พร้อมด้วย เขยสะใภ้ทุกคนเนี่ย ขอเป็นทาสพระเจดีย์ต่อไป ข้าพเจ้าตายก็จะมีคนสืบสืบสืบต่อกันไปบังคับอย่างนั้นเลยโยมทั้งหลาย ถ้าพ่อลูกแม่ถ้าพ่อตายก็บังคับให้ลูกทำต่อไปลูกตายก็บังคับให้หลานเหลนเหลนโหลนทำต่อไปเรียกว่าตระกูลต่อตระกูลไปเรื่อยจนทั้งหลายชีวิตจะหาไม่เนี่ยเป็นทาสของเจดีย์อย่างนี้ตลอดไป เนี่ยโยมทั้งหลายก็ต้องการรักษาพระเจดีย์ดูแลพระเจดีย์ซ่อมแซมพระเจดีย์อย่างเงี้ยตลอดไปทุกตระกูลตระกูลจนกว่าจะหาไม่เนี่ยโยมทั้งหลาย เนี่ยพอข้าพเจ้ามีเงินทองน้อย คงไม่สามารถจะพูดก็ได้แต่ว่าข้าพเจ้าจะเอาร่างกายเนี่ยกับลูกกับเมียทุกๆคนเนี่ย ตระกูลของข้าพเจ้าเนี่ยขอเป็นทาสพระเจดีย์แล้วจะรักษาอย่างนี้ตลอดไปเนี่ย มันคิดดูชาวบ้านพิจารณา คนนี้มีปัญญาดีเพราะว่าถ้าเราเอาเศรษฐีคนนั้นมาเป็นใหญ่เขาก็ให้ทรัพย์แค่ครั้งเดียวเขาก็ไม่ดูแลพระเจดีย์ตลอดไปแต่ว่า ถ้าเศรษฐีบ้านถ้าคนนี้เป็นใหญ่คนนี้ก็สามารถเขาตัวเขาตายจริงแต่ว่าลูกควรดูแลหลานก็ดูแลเหลนก็ดูแลโหลนก็ดูแลอย่างทั้งหลายนะต่อลักษณะอย่างนี้สามารถสืบต่อพระศาสนาได้เลยเลือกคนนี้เป็นใหญ่โยม เนี่ยเลือกคนนี้เป็นใหญ่เลยเนี่ยโยมทั้งหลาย ทำบุญขนาดนี้โยมทั้งหลาย ยังไม่จะเกิดตระกูลผ่านได้เลยโยมคิดดู เนี่ยมีสติสัมปชัญญะนะ เป็นสติโลกิยะนะเออ ทำบุญขนาดนี้โยมทั้งหลายบริจาคขนาดเรียกว่าเอาร่างกายเป็นธาตุของเจดีย์โยมทั้งหลายทำบุญขนาดนี้นะแต่ว่า อ่า สุดท้ายเพราะอนาคตเรียกว่าเพราะชีวิตหาไม่ อ่าคนนี้ไปเกิดตระกูลพาล ส่วนเมียไปเกิดตระกูลเศรษฐีเนี่ยผู้หญิงจะแตกต่างผู้ชายโยมเพราะผู้ชายจิตใจเขาอ่อนโยนกว่าผู้หญิงอ่ะจิตใจเป็นบุญกุศลกว่า ผู้ชายจิตใจจะเข้มแข็งทำความชั่วมากกว่าจึงว่าไปเกิดในตระกูลพาลแต่ว่าก็ยังดีจะเกิดเป็นมนุษย์สมบัติแต่ว่าไปเกิดตระกูลฆ่าสัตว์โยม อย่างคิดดู ต้องฆ่าสัตว์เป็นเป็นอาชีพอ่ะอ่า คิดดูนะฆ่าสัตว์เป็นอาชีพส่วนเมียอยู่เท่าไหร่ไปเกิดตระกูลเศรษฐีได้เป็นโสดาบันแล้วก่อนสามี ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นได้เป็นโสดาบันเลยแต่ว่าพ่อไม่รู้แล้วว่าลูกเป็นโสดาบัน นะ ลูกของเศรษฐีลูกสาวเศรษฐีเขาอยู่ยังไม่ได้แต่งงาน เขาวันหนึ่งเขามองมาทางหน้าต่างเห็นได้พรานบรรทุกเนื้อมาเต็มเกวียนโยม โอ้โห เขาเห็นปั๊บรักปุ๊บเลยโยม วิปากาธรรมะ อ่ามีเหตุอยู่สองเหตุโยมทั้งหลายคนเราเนี่ย ที่จะรักกันได้นะโยมทั้งหลายนะเหตุอดีตอย่างหนึ่ง เหตุอย่างหนึ่งเคยทำกรรมร่วมกันมาเขาเรียกว่าทำบุญร่วมกันมาสร้างเขาเรียกตักน้ำร่วมอ่าตักน้ำร่วมต้นสร้างกุศลอันเดียวกันมา หรือว่าตักน้ำอะไรที่เขาว่าเพลงไอ้ชายหญิงร้องนะโยมทั้งหลายนะเคยทำบุญร่วมกันมา อธิษฐานจิตร่วมกันมา ก็เห็นหน้าชับรักกันเลยโยมรักแอบรักแล้วโอ้ยรักเขาก็ดูดำเลย ไม่ได้คนนี้เป็นสามีตายแน่นะคิดดูโยมทั้งหลาย นะ นี่เขาเรียกว่า เหตุเหตุอดีตชาติหรือว่าเหตุปัจจุบันในชาติคือดูแลซึ่งกันและกันอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันก็รักกันได้นี่โยมทั้งหลายคนปัจจุบันนะอ่ะอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันนะจะเรียกไม่รักกันเลยแต่ว่าอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เกิดความรักได้จึงมีเหตุอยู่สองเหตุเหตุหนึ่งอดีตชาติเหตุหนึ่งคือปัจจุบัน เนี่ยไม่ใช่จะมีง่ายๆอยู่ทั้งหลายนะยังจะเข้าใจหาว่าคนเราจะอยู่ด้วยกันได้ต้องมีเหตุอยู่สองเหตุนะจำไว้ แล้วก็เขาก็เลยหนีตามมาโยม ให้คนใช้ไปถามว่า พรานจะกลับบ้านเวลาไหนเอาเนื้อขายเสร็จเราจะกลับเวลาไหน พรานก็บอกว่าเราจะกลับตั้งแต่เราขายเนื้อเสร็จเราจะกลับ ประมาณอ่า เช้าเช้าเลยแหละหรือว่าเย็นๆเลยโยมก็ต้องค้างคืนหนึ่ง โยมทั้งหลาย เลยก็ตัวเองก็เลยแต่งตัวเป็นคนใช้โยม รออยู่ ไม่ให้เพื่อจะพรางตาพ่อแม่ แต่งตัวเป็นคนใช้แล้วก็เอาเครื่องแก้วแหวนเงินทองห่อมาเป็นพอสมควรแล้วก็แต่งตัวเป็นคนใช้สะพายห่อผ้า นะพรางตัวอยู่ที่บ้าน เพราะผ่านผ่านมาก็ตามเกวียนไปเลยโยม เนี่ยตามเกวียนไปเลย ผ่านก็เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ตามเกวียนเรามาไกลแสนไกลก็เข้าไปทักก็กลัวว่าจะมีโทษ บอกท่านไม่รู้ท่านไม่รู้แล้วว่า เขารู้ว่าอ๋อผู้หญิงมาเพื่อเราแกก็เลยให้ไปแกก็เลยไปอยู่ด้วยกันน่าอยู่นั่นแหละอ่ามีสะใภ้ได้ลูกต้องได้ลูกสี่คนแล้วสองได้ลูกสี่คนโยม ด้วยลูกสองคน หญิงสองชายสองเนี่ย อาตมาลืมอยู่เนี่ย พานชื่อปุกุมิตรในพานปุกุมิตร นะมีลูกชาย แล้วก็มีลูกชายจะเป็นสองคนนะ ลูกสะใภ้สองคนโยม แล้วก็ ไม่มีใครรู้สักคนว่านางเป็นโสดาบันโยม อยู่ก็ผ่านป่าฆ่าสัตว์ทุกวัน เวลาสามีจับบ่วงเรื่องนางหยิบบ่วงทีอ่าก็หยิบให้นางหยิบหอกที่ก็หยิบให้ ใช้หยิบเครื่องมือฆ่าสัตว์นางหยิบทุกอย่างโยมแต่ว่าใจไม่ว่า ไม่เคยคิดว่าสามีจะไปฆ่าสัตว์ไม่เคยมีเลยโยมทั้งหลายเวลาสามีได้สัตว์มานางก็ช่วยแล่ช่วยอะไรทุกอย่างทำทุกอย่างหน้าที่ของภรรยา เนี่ยโยมทั้งหลายเป็นโสดาบันอยู่ก็ผัวเป็นพรานโยมลองคิดดู ฮะโสดาบันไม่ฆ่าสัตว์ตลอดชีวิตอ่ะ นะเพราะฉะนั้นทำไงเอ๊ะอ่าเมียอ่าผัวเมียอาชีพอย่างนั้นอยู่ตั้งไหนเพราะผัวก็ไปฆ่าสัตว์แต่ว่านางไม่เคยใช้ผัวฆ่าสัตว์ ผัวต้องไปทำหน้าที่อ่าให้หยิบยังไงนางก็หยิบอย่างนั้นเวลาได้เนื้อมานางก็ทำ ทำตามหน้าที่ แล้วก็ผัวเอาเนื้อไปขายเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ยอยู่ทั้งหลาย จนลูกโตมีลูกสะใภ้ นะมาคิดดูไม่รู้เรื่องเมียเป็นโสดาบันโยมแล้วไม่รู้ด้วยเป็นลูกของใคร ผัว อยู่นะ วันหนึ่งอยู่ทั้งหลายพระพุทธเจ้าเราเนี่ยองค์ปัจจุบันเนี่ย มานั่งตอนเช้าพระหลวงลงเรียนเรียกว่านั่งเนี่ยนั่งจะโปรดโปรดใครเขาเรียกว่าแผ่ข่ายพยานไปข่ายพยานพระองค์ถี่ยิบอยู่ทั้งหลายนั่งแผ่ข่ายพยานไป นั่งแผ่ข่ายพยานไปเหมือน แล้วก็ถ้าใครมีบุญภาพจะมาปรากฏต่อหน้าพระองค์ เนี่ยเป็นเหมือนจอโทรทัศน์อย่างนั้นแหละ ทำไมทำไมคือโทรทัศน์นั่นแหละ พระเจ้าเป็นโทรทัศน์ อ่าก็จะมีภาพมาปรากฏที่ที่โทรทัศน์อย่างนั้นเลย แผ่ข่ายพยานในท่านเนี่ยจะมีภาพนิมิตมาปรากฏเลย ว่าคนนี้มีบารมีให้อยู่ไกลแสนไกลขนาดไหนต้องไปโยมทั้งหลาย นะอยู่คนละโลกซีกโลกก็ต้องไปอยู่คนละทวีปก็ยิ่งไปโยมไป เพราะว่าไม่มีความหมายสำหรับพระองค์ชั่วลัดนิ้วพับเทียบเนี่ยถึงแล้วโยมทั้งหลาย นะเรียกลัดมือเดียว นะไวมากชั่วแวบเนี่ยถึงแล้ว สำหรับพระเจ้าของเราไม่มีปัญหาเลยว่าเรื่องการเดินทางขอให้มีข่ายพยาน มาตกข่ายพยานเท่านั้นยังไงต้องไปโยมทั้งหลาย ในพานบุคมิตมาปรากฏในข่ายพยานโยม อ๋อก็รู้แล้วทีนี้ว่ามีบารมีเก่า ไปเกิดเป็นพรานป่า เลยต้องไปโปรดโยมทั้งหลายนะ แล้วพระองค์ก็ไปโปรดอะไรไปเหยียบบ่วงหมดโยมทั้งหลาย ตรงไหนที่ทำพานไปดักอะไรต้องก็ไปบาทไปเหยียบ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 วัด ผัดสัตว์ไม่มีติดสักอันโยมทั้งหลายไม่มีสัตว์ติดนะไม่มีสัตว์ติดก็ในแล้วก็ไม่ติดโน่นก็ไม่ติดนี่ไม่ติดพ่อมีรอยพระเจ้าไปเหยียบประทับทับทับไป นะ เอ๊ ไปกู้สัตว์ตอนเช้าในพรานเอ๊ะทำไมไม่มีสัตว์ติดเลยก็เห็นรอยพระบาท อ๋อไอ้บุรุษคนนี้เองมาเหยียบเอาไว้มาประทับตาเอาไว้แน่ มองหาอยู่มองหาโอ้ยเจอแล้วคิดฆ่าพระเจ้าอยู่นั่นแหละ อันนี้เองทำให้สัตว์ไม่ติดเนี่ยพูดแบบคำหยาบๆนะคนนี้เอง ทำให้สัตว์ไม่ติดบ่วงเราสัตว์ไม่ไม่มาติดเลยเนี่ยทั้งหมดเลยก็เงื้อธนูขึ้นโยมยิงหวังจะยิงพระเจ้าแต่ว่าพระเจ้าคิดว่าจงหยุดอย่างนั้นนะท่านั้นโยมท่านเรื่องนักจังงัง จะง้างก็ง้างอยู่อย่างนั้นตลอดไปโยมทั้งหลายเป็นนักจังงังอย่างนั้นเฉยๆภรรยาอยู่บ้านเอ๊ะทำไมสามีมาสายจังก็เลยใช้ลูกไปดูโยม ใช้ลูกสองคนไปดูอ้าวเห็นพ่อกำลังเงื้อธนูอ้าวจะฆ่าทำตามโยมทำตามว่าเงื้ออยู่อย่างนั้นแหละทั้งสามคน เอ๊ะคนเดิมเอ๊ะทำไมถึงลูกก็ช้าพ่อก็ช้าเลยพาลูกสะใภ้ไปดูโยม พอเห็นโอ้ยอย่าฆ่าพ่อฉันอย่าฆ่าพ่อฉัน นะ เห็นตอนนั้นเห็นพระเจ้าโอ้ยพ่อพูดอย่าฆ่าพ่อฉันนะโยม ผัวได้สติขึ้นมาลูกได้สตินั่งคุกเข่าแม่ก็ภรรยาก็นั่งคุกเข่ากราบเห็นเออโถทั้งพ่อตาที่จะเป็นพ่อตาของตัวเองโยมทั้งหลายเออเราอยู่มาตั้งนานเราไม่เคยรู้ว่านางมีพ่อเลยโถทั้งอ่ะนางจะฆ่าพ่อฉันจะฆ่าพ่อฉัน นางก็คุกเข่าผัวก็ทำตามโยมนายเจ้านางก็หายไปนะพ่อผัวทำตามลูกทำตามคุกเข่าเหมือนกันหมดคิดว่าเป็นพ่อตา นะไม่รู้จักพระพุทธเจ้าหรอก นะไม่รู้จัก ลูกก็เหมือนกันนึกว่าเป็นพ่อนึกว่าเป็นปู่ย่าตายายไปเป็นปู่ไปนะเห็นทั้งหลายแต่ก็นางเขาเข้ากราบขออภัย พระเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟัง พอฟังจบได้เป็นโสดาบันหมดเลยดูสิเห็นไหมโยมทั้งหลาย ในพานก็เป็นโสดาบันเนี่ย นี่โยมทั้งหลาย เห็นไหมนิสัยเก่าเนี่ยที่ฉันเล่าอยู่ทั้งหลายฟังเนี่ย คนเราอยู่ทั้งหลายเอ้ย อ่าจิตที่เป็นโลกิยะเนี่ย เป็นกุศลกรรมเนี่ยจะมีสติประกอบทุกดวงแหละแต่ว่าเป็นจิตโลกิยะสติ มันไม่แน่นอน ขนาดทำความดีถึงขนาดนั้นโยมนะลองคิดดู อ่าสร้างเจดีย์โยมทั้งหลายแล้วก็ลองคิดดู แล้วเงินทองบริจาคได้หมดชีวิตทั้งชีวิตบริจาคได้หมดเลยลองคิดดูยังไม่เกิดตระกูลพาลเลยนะ นี่คือความไม่แน่นอน นะถ้าเกิดอะไปตกนรกได้ไม่ได้ พระเจ้าท่านบอกว่าไม่แน่นอนสำหรับโลกิยสติไม่แน่นอน นะสามารถจะเกิดนรกก็ได้สวรรค์ก็ได้มนุษย์สมบัติก็ได้จึงไม่แน่นอนเลยบางคนทำบุญมาจะเป็นจะตายอย่างทั้งหลายพอตอนจะตายชับเอากุศลกรรมมาเข้าชับคิดถึงความชั่วปั๊บหมดเลยอย่างทั้งหลาย ที่เราทำคุณงามความดีมาหมดเลยก็กลับไปตกนรกซะก่อนนะคิดดูอย่างนั้นเลยจึงไม่แน่นอนบางคนทำความดีมาเยอะทำความชั่วน้อยอ่าบางคนทำความชั่วมามากทำความดีน้อยทีนี้อ่าตอนจะตายกลับ อ่ามีสติระลึกถึงความดีได้ความชั่วมาปั๊บไม่ไปเกิดแล้วโยมทั้งหลายไปเกิดในทุคติภูมิก็ได้เนี่ยอย่างนี้เลยโยมทั้งหลายเรียกว่าโลกิยสติจึงไม่แน่นอน แต่ว่าอาตมาพระถึงว่ามาชักชวนโยมทั้งหลายให้เจริญสติปัฏฐานสี่ ให้เป็นโลกุตระสติให้ได้ นะ พุทธเจ้ามาสอนสติปัฏฐานสี่ที่เป็นโลกุตระ สำหรับคนที่มีปัญญามีความเห็นที่ถูกต้องนะ พุทธเจ้าพระองค์สอนไว้ว่ากายเวทนาจิตธรรม กายเวทนาจิตธรรมอยู่ที่กายว่านะคือมีชื่อเรียกอยู่สี่อย่างมีชื่อเรียกว่ากายเวทนาจิตธรรม ความละเอียดของกายความหยาบของกาย นะบางคนจิตหยาบให้รู้ความหยาบไปบางคนจิตละเอียดรู้เวทนาบางคนจิตละเอียดรู้จิตบางคนจิตละเอียด รู้ธรรมเนี่ยอยู่ทั้งหลายนี้ฐานสี่ฐานเนี่ยอยู่ทั้งหลายเอ้ยฐานกายฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติ เป็นเหตุใกล้ของสติ นะคำว่าเหตุใกล้หมายความยังไง เหตุใกล้อย่างนั้นคือหมายความต้องมีกายจึงเกิดสติได้ ต้องมีเวทนาจึงเกิดสติได้ต้องมีจิตความนึกคิดจึงเกิดสติได้ต้องมีธรรมจึงเกิดสติได้เนี่ยเป็นเหตุให้เกิดสติแบบนี้ ถ้ามีสติอย่างเดียวไม่มีกายก็ไม่มีความหมายเลยสติเกิดไม่ได้เพราะว่า สติกับกายต้องอยู่ด้วยกัน นะสติกับเวทนาต้องอยู่ด้วยกัน สติกับจิตต้องอยู่ด้วยกันหรือว่าสติกับธรรมต้องอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นอาศัยกายอาศัยเวทนาอาศัยจิตอาศัยธรรมเนี่ยอยู่ทั้งหลายทำให้เกิดสติได้ เนี่ยถึงให้จะเริญสติปัฏฐานสี่ไงเออ ไม่ฐานสี่ฐานมีอยู่แล้วโยมเพียงแค่เจริญสติเท่านั้นอยู่กับฐาน แต่ว่าฐานต้องสักว่าฐานนะ ถ้าไม่สักว่าฐานเป็นเราโยมทั้งหลายกายเป็นเราเนี้ยเวทนาเป็นเราเนี้ยจิตเป็นเราเนี้ยธรรมเป็นเราเลยเป็นโลกิยะสติไปต้องว่ากายสักว่ากาย เวทนาสักว่าเวทนาจิตสักว่าจิตธรรมสักว่าธรรมหรือว่า กายก็เป็นนามรูปไป นะกายก็เป็นรูปไป อ่าส่วนใจก็เป็นนามไปไม่มีเราเลย ต้องจะเริญสติปัฏฐานสี่จนเห็นว่าร่างกายนี้เป็นนามรูป เป็นปรมัตถภาวธรรมไม่มีตัวบุคคลเลยปัญญาปรากฏอย่างนั้นนั่นจึงจะเป็นโสดาบันโยม ตกกระแสโสดาบัน นะ ถ้าเห็นว่าร่างกายขันธ์ห้านี้เป็นนามรูปชับคนนั้นตกกระแสดาบันแล้วต้องเห็นในภาคของปฏิบัตินะ ไม่ใช่ภาคปริยัติโยม นะต้องรู้สึกได้จากใจเลย ร้องไห้เลยรู้สึกร้องไห้จากใจเลยโอ้ยหัวเห็นความจริงครั้งแรกตกใจนั่นแหละคนนั้นตกกระแสเลย นะเป็นนามรูปเลยโอ้ไม่ใช่เราจริงๆนะเออไม่ใช่เราเลยเป็นนามรูปจริงๆอย่างนั้นเลยโยมทั้งหลาย นะเหมือนฟ้าแลบแป๊บเดียวเนี่ยโยมทั้งหลายตกกระแสได้นะนั่นแหละคือความจริงปรากฏอย่างนั้นนะทุกคนทุกคนนะจึงเป็นโลกุตระสติได้ ถ้าไม่อย่างนั้นโยมทั้งหลายโลกุตระสติก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะโลกุตระสตินั้นเกิดขึ้นมาต้องอาศัยการปฏิบัติโยมทั้งหลายปฏิบัติจนสามารถเห็นความจริงว่าร่างกายไม่ใช่เราเป็นนามเป็นรูปนะหรือว่าพระเจ้าจะบอกว่ากายสักว่ากายเวทนาสักว่าเวทนาจิตสักว่าจิตธรรมสักว่าธรรมทิฏฐังสุตังหุตังวิญญาณัง ทิฏฐังสุตังหุตังวิญญาณังเห็นสักว่าเห็นนะได้ยินสักว่าได้ยินนะกลิ่นสักว่ากลิ่นนะรสสักว่ารสนะเย็นร้อนแข็งสักว่านะนึกคิดสักว่านะเมื่อเธอสักว่าวิญญาณเธอก็ตั้งไม่ได้วิญญาณเธอตั้งไม่ได้เธอก็นิพพานโยมทั้งหลายเรียกว่าดับหมดเลย เป็นนิโรธสัจไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโยมทั้งหลายปฏิบัติถึงขนาดนี้แหละจึงจะตกเป็นโลกุตระสติ อ่ารู้คนทุกคนนะ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็พูดมาก็พอสมควรแก่เวลาและต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่า ความยากความง่ายทุกอย่างทุกอย่างเลยเรายังมีเวลาอยู่ยังสามารถศึกษาได้ยังว่าสามารถปฏิบัติได้เพราะว่าเรานั้น ยังสามารถที่ว่า ยังรู้ถูกตัวเองยังมีความสามารถที่จะทำได้ก็ทำเลยโยมเอ้ยนะอย่าขี้เกียจขี้คร้านนะถ้าเราขี้เกียจขี้คร้านภพชาติก็จะยาวแสนยาวต่อไป นะวัฏสงสารก็จะยาวต่อไปนะถ้าเรายังไม่รู้ความจริงตายนะเพราะฉะนั้นทุกๆคนนะถ้าเรารู้ความจริงตายเราก็ถือว่าเราตกกระแสแล้ว จะเกิดอย่างมากไม่เกินเจ็ดชาติเฮ้ยโชคดีถ้าเกิดว่าถ้าอย่างว่าอ่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าก็พยายามไปถึงจะเป็นโลกียสติก็ยังดีอ่าให้ขยันรักษาศีลห้าเขาไว้ให้ทานเขาไว้ภาวนาเขาไว้ถึงจะเป็นโลกียสติก็ยังดีให้เกิดสุคติภูมิเขาไว้จะได้ไปเกิดในสุคติภูมิแล้วจะได้ฟังธรรมของนักปราชญ์ได้ถ้าเกิดในทุคติภูมิโอ้โหโยมทั้งหลายเอ้ยลำบากนะนรกสี่เนี่ยเราประกันยากเลยทุกคนนะอาตมาภาพก็ขอเตือนแค่นี้และสุดท้ายอาตมาภาพก็ ขออำนาจของคุณพุทธคุณธรรมคุณสงฆ์ คุณศีลคุณศีลคุณคุณศีลคุณทานคุณภาวนาแล้วก็คุณหลวงปู่ฤาษีคุณหลวงพ่อฟื้นที่เขาชี้เขาชี้ทางจากป่าจากเขาและบารมีธรรมที่ทุกคนสร้างในอุดมอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาตินี้ก็ดีจงมาบารมีไปเป็นเป็นกรรมส่งเคราะห์อย่างทุกคนประสบแต่ความสุขเจริญปรารถนาสิ่งใดที่เป็นว่าชอบประกอบโดยธรรมขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่คุณโยมและครอบครัวทุกๆคนด้วยเถิด ต่อไปก็รับพรกันถาบดีตรวจน้ำนะโยมนะทุกคนทุกคนนะ